ทุกครั้งที่เรามาเฉลิมฉลองเนี่ย ผมคิดว่า เราต้องการเปลี่ยนการเฉลิมฉลองและการพูดถึงวันที่ 24 มิถุนาเพื่อจดจำให้วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญและเห็นถึงคุณค่าของการเปลี่ยนแปลงจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย
คุณบอกว่าคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่คนที่ไม่เลือกคุณ คุณกล่าวหาว่าเขาเป็นฝ่ายรัฐประหาร แต่คุณกลับไปสรรเสริญยืนย่อชื่นชมคณะราษฎรที่ทำการยึดอำนาจพระมหากษัตริย์เมื่อปี 2475 โดยทำการปฏิวัติ ผมนี่งงกับคุณจริงๆ คุณเป็นประชาธิปไตยแบบไหนกันแน่วะ หรือว่าคุณแอบแฝง ผมว่าคุณกำลังคบชู้นะส้มนะ
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีค่ะ ภายหลังจากที่โรมรังสิมันต์ออกมาอภิปรายพูดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวันชาติไทย โดยบอกว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์และเราจะได้เฉลิมฉลองวันชาติไทยด้วยกันในวันที่ 24 มิถุนายนของทุกปี ซึ่งงานนี้ค่ะโจมณฑนีและพี่หลวงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะมองว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลและก็นายโรมเหิมสถาบันหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างร้ายแรงที่สุด เนื่องจากว่าเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าวันชาติไทยที่แท้จริงแล้ว ก็คือวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี งานนี้นะคะจะเดือดขนาดไหนไปติดตามกันค่ะ โดยโจมณฑนีโพสต์ระบุว่าอยากถามคน 14 ล้านที่เลือกก้าวไกล ได้ฟังคำพูดจากปากรังสิมันต์โรมว่าอยากเปลี่ยนวันชาติของไทยมาเป็น 24 มิถุนายน วันแห่งการล้มล้างการปกครองแล้วรู้สึกยังไงที่เลือกก้าวไกลแล้วประเทศไทยไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนไปในแบบที่คุณใฝ่ฝันไว้จริงหรือเปล่า นี่คือ Neo Thailand ที่พวกคุณต้องการจริงหรือ
ทุกครั้งที่เรามาเฉลิมฉลองเนี่ย ผมคิดว่า เราต้องการเปลี่ยนการเฉลิมฉลองและการพูดถึงวันที่ 24 มิถุนาเพื่อจดจำให้วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญและเห็นถึงคุณค่าของการเปลี่ยนแปลงจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย น่าเสียดายนะครับที่สุดท้ายเนี่ยการเฉลิมฉลองวันชาติดังกล่าวเนี่ยมันถูก บ่อนเซาะนะครับถูกทำลาย ลงไปนะครับในหลายครา และก็อาจจะมีความพยายามในการรื้อฟื้นเป็นครั้งคราว แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังห่างไกลต่อการสร้างการจดจำที่จะทำให้วันดังกล่าวกลายเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นวันชาติจริงๆ อย่างไรก็ตามแม้ วันนี้ ในทางการนะครับจะไม่ได้เป็นวันชาติ แต่ผมคิดว่าตลอดประสบการณ์ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราได้เห็นว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันยากจริงๆ แล้วผมคิดว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่มันยากแบบนี้ มันทำให้เราระลึก อยู่ในหัวใจ ว่าประชาธิปไตยนั้นมันมีความหมาย สำหรับพวกเรา มากขนาดไหน และผมคิดว่านี่แหละคือความสำคัญ ของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นี่แหละคือ 91 ปีที่แม้ เราจะยังไม่ถึงฝั่งฝัน แต่อย่างน้อยที่สุด เราได้รู้ ว่าประชาธิปไตยนั้นมันมีความหมาย ต่อสิทธิต่อการพูดต่อการแสดงออกต่อตัวเราในฐานะที่เป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดมากขนาดไหน ก็หวังว่าวันที่ 24 มิถุนาหลังจากนี้ไป จะกลายเป็นวันชาติเป็นวันที่เรามาร่วมเฉลิมฉลองและเรา จะสัญญาว่าเราจะไม่กลับถอยหลังไปสู่ยุคเผด็จการ ยุคที่ประชาชน ไม่เป็นผู้อำนาจสูงสุดอีกต่อไป
ขณะที่พี่หลวงเต็งไลฟ์สาระระบุว่าคุณบอกว่าคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่คนที่ไม่เลือกคุณกลับกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายรัฐประหาร แต่กลับไปสรรเสริญเยินยอคณะราษฎรที่ทำการยึดอำนาจพระมหากษัตริย์เมื่อปี 2475 โดยทำการปฏิวัติ ซึ่งพี่หลวงบอกว่างงจริงๆ เป็นประชาธิปไตยแบบไหนกันแน่ หรือว่าแอบแฝง โดยยังแซะทิ้งท้ายว่า ผมว่าคุณกำลังคบชู้นะส้ม
คุณบอกว่าคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแต่คนที่ไม่เลือกคุณคุณกล่าวหาว่าเขาเป็นฝ่ายรัฐประหาร แต่คุณกลับไปสรรเสริญยืนย่อชื่นชมคณะราษฎรที่ทำการยึดอำนาจพระมหากษัตริย์เมื่อปี 2475 โดยทำการปฏิวัติ ผมนี่งงกับคุณจริงๆ คุณเป็นประชาธิปไตยแบบไหนกันแน่วะ หรือว่าคุณแอบแฝง ผมว่าคุณกำลังคบชู้นะส้มนะ <laughs>